I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะ จ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจ๊ะเอ๋จะมารีวิวนะคะ รถที่อยู่ทางด้านหน้าลูกค้านี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ รุ่น XL LS นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 889,000 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ เราได้ทำการตกแต่งอะไรให้เขากันบ้างนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีเลยนะคะ ในรุ่น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างไม่แรงเลยนะคะ ได้ในเรื่องของตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ 4 ประตูเนาะมาชมเลยนะคะว่าคันนี้นะคะได้ทำการแปลงนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เราได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เอาตัวกระจังหน้าเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวกระจังหน้าที่เป็นตัวกระจังหน้า FORD นะคะ แล้วก็เป็นกระจังหน้าเดียวกันกับ Raptor นั่นเองนะคะ ยังให้มาในเรื่องของตัวไฟจิ๋ว 3 จุดให้มาด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ไฟจิ๋ว 3 จุดนะคะ ลูกค้าสามารถ เลือกได้นะคะว่าอยากจะได้เป็นลำแสงสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้นะคะ แล้วก็รุ่น X ตัว XLS นะคะ ตัวนี้ยังเป็นไฟหน้า Multi Reflector LED นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ หน้านะคะที่เป็นไฟทรง C-Cam นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นไฟรูปตัว C นะคะ ที่เป็นไฟตัว Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ ที่เป็นรุ่นของตัว XLS นะคะ ก็จะเป็นกันชนสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัว ไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกรอบครอบไฟตัดหมอกที่เป็นสีโครเมียมนะคะ ที่ เพิ่มให้กับตัวรุ่น XLS นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ เราก็ยังใส่มาในเรื่องของตัวห่วงลากจูงมาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาพามาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ เราได้ทำการแปลงนะคะ ในเรื่องของตัวช่วงล่างให้กับรถรุ่นนี้นะคะ ก็เปลี่ยนในเรื่องของตัว ปีกนกนะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนในเรื่องของตัวปีก ตัวนี้นะคะเราได้ที่เปลี่ยนในเรื่องของตัวปีกนกนะคะ ตัวปีกนกของเราเปลี่ยนเป็นตัวปีกนกแบบของออปชั่นนะคะ ตัวนี้ได้ทำการยก 2 นิ้วนะคะ เป็นยกหน้าหลัง 2 นิ้วนั่นเองนะคะ เปลี่ยนปีกนกกันโคลงนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อยางนะคะ จะเป็นล้อยางขอบ 20 นั่นเองนะคะ เป็นแม็กของตัวแวมไพร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะออฟ 18 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ เรามีลายให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ จากเดิมที่เป็น 6 นิ้ว ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เดิมที่เป็น 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 6 นิ้ว แล้วก็เป็น ตัวที่ตีหมดนะคะแต่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นพื้นเรียบก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มด้านข้างนะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLS นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเล่นในเรื่องของตัวนี้นะคะ จะมีคลิปตรงด้านข้างที่เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดตัวอักษรคำว่าเทอร์โบให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกระจกหูช้างที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองมาพร้อมกับตัวนี่เลยนะคะ ในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกหูช้างให้นะคะ แล้วก็บันไดเหยียบด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำให้นั่นเองค่ะ เมื่อเปิดประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ากันรอย เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านั่นเอง ฟิล์มนะคะ เราติดฟิล์มอยู่ที่ขนาด 60% นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวกันสาดเราก็ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเปิดปิดแบบ pop-up นะคะ ก็เปิดตามการล็อกประตูของตัวรถนั่นเอง ถ้าเกิดว่ารถล็อกอยู่นะคะ ประตูตัวฝาถังน้ำมันก็ล็อกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าปลดล็อกที่ตรง ประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะคลายล็อกให้นะคะ ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เราเติมดีเซลนะคะ B10 B20 นะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะคะ จุได้ถึง 80 ลิตรนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวท้ายกระบะนะคะ เราก็ยังติดในเรื่องของตัวนี้เลยนะคะ ตัวกรอบครอบฝากระบะให้นะคะ ตัวนี้ก็คือติดมาจากโรงงานแล้วนะคะ ถ้าเป็นรุ่นของตัว Next Gen นะคะ เราจะติดมาให้ ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นตัวกรอบครอบกระบะให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราก็ยังโรงงานนะคะ ก็ยังเจาะในเรื่องของตัวรูนะคะ ไว้ให้ลูกค้าติดตั้งอุปกรณ์เสริมให้นั่นเองทั้งหมด 3 ช่องนั่นเองนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากติดในเรื่องของตัว roll bar หรือเป็นในเรื่องของตัวคอกนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเจาะในเรื่องของตัวถังเลย แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายของเรานะคะ เป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะคะ เพิ่มในเรื่องของตัวกรอบครอบไฟท้ายให้นั่นเองนะ ในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายนะคะกันชนท้ายของรุ่น XLS นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ในเรื่องของตัวไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาให้ด้วยนะคะ ในรุ่น XLS นะคะ เรายังมีในเรื่องของตัวกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวกล้องถอยนะคะ จะอยู่ใต้โลโก้นั่นเอง มียุงด้วยแฮะ มียุงเกาะ นะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวกล้องถอยนะคะ ตรงใต้โลโก้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากติดตั้งในเรื่องของตัวกาบฝาท้ายก็สามารถติดตั้งได้เลยนะคะ แต่สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ แต่งแบบนี้จะเห็นว่าก็ดูสวยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปติดอะไรเยอะนะคะ ก็แค่เด่นในเรื่องของตัวล้อนั่นเองนะคะ ฝาท้ายนะคะของเราก็จะสามารถเปิดง่ายนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ ตัว ไฟเบรกตรงที่3นะคะ ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงใกล้ๆกับตัวมือเปิดฝาท้ายกระบะนั่นเองนะคะ กระบะ liner นะคะ ก็ทำการปูให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น Next Gen นะคะ ปูให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะแบบว่า คิดไปว่าแบบเอ๊ะจะปูพื้นกระบะให้หรือเปล่านะคะ จ๊ะเอ๋ปูให้ทุกคันเลยนะคะ แบบไม่ต้องร้องขอเลยเนาะ แล้วก็ตัวกระบะนะคะ กระบะท้ายของเราก็สามารถจุนะคะ น้ำหนักได้ถึงตันครึ่งเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากบรรทุกถึง 2 ตันนะคะ สามารถเสริมในเรื่องของตัวแหนบเข้าไปได้อีกนะคะ แล้วก็ตรงฝาท้ายกระบะนะคะ เราก็ยังมีในเรื่องของตัวไม้บรรทัดนะคะ ตัวนี้ติดมาให้ตรงฝาท้ายกระบะนั่นเองนะคะสำหรับงานช่างนะคะ ก็สามารถมาวัดขนาดสิ่งของตรงฝาท้ายกระบะได้เลยนะคะลูกค้าที่อยู่ไซต์งานนะคะ ไม่มีไม้บรรทัดก็สามารถมาวัดขนาดสิ่งของที่ท้ายกระบะได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวคลิปหนีบนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว C นั่นเองเอาไว้คอยหนีบสิ่งของเวลา ลูกค้าจะวัดขนาดนะคะ แล้วก็ตัวท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ยังติดคำว่า XLS ให้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในนะคะว่าเราภายในเราเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ตัวนี้จะเป็นระบบกุญแจบิดสตาร์ทนะคะ ลูกค้าไม่ใช่เป็นในเรื่องของตัวระบบ push start นะ ถ้าเป็นรุ่น XLS จะเป็นระบบบิดสตาร์ทแต่ให้เป็นกุญแจรีโมทเข้ามานะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนจากเบาะผ้าให้เป็นเบาะหนังให้นะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแต่ลูกค้าอยากได้เป็นเบาะสีอื่นก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊พามาดูด้านหลังกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปดูในเรื่องของตัว หน้าจอเนาะในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ก็ให้ความกว้างขวางนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลานั่งนะคะ นานๆไม่รู้สึกเมื่อยล้านะคะ ตัวนี้ออกแบบมาแบบว่ารับกับสรีระของผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวเบาะนะคะ ฝั่งคนขับนะก็สามารถปรับนะคะ ขึ้นด้านหลังนะคะก็ปรับเบาะขึ้นลงนะคะ ได้ด้วยเนาะ ในส่วนของตัว พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้4ระดับนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวาได้นั่นเองเนาะแล้วก็หน้าจอนะคะของเราจะมีขนาดที่ 10.1 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto แล้วก็สามารถ ดู Google Map นะคะ ขึ้นจอได้เลยนะคะ เชื่อมต่อตัวบลูทูธได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเราก็มีในเรื่องของตัวระบบ Ford Pass นะคะ ลูกค้าต้องโหลด Ford Pass ทุกเครื่องเลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อ Ford เนาะ เพราะเราจะมีแอปพลิเคชันที่ทำงานผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ เชื่อมกับตัวรถนั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของตัวช่องเสียบสาย USB แล้วก็ Type C มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้มาในเรื่องของตัวเบรกมือดึงนะคะ แล้วก็จะมีช่องตัวนี้จะเป็นช่องวางแก้วนะคะ2แก้วนั่นเอง เก๊ตรงกลางนะคะ เราก็ด้านในเราก็ยังมีช่องเก็บของอีกด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะเล่นตัดในเรื่องของตัวสีเทาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ ของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นนะคะสำหรับรุ่น Next Gen นะคะ ตัวพวงมาลัยของเราก็จะมีในปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะ รับโทรศัพท์นะคะ สั่งงานด้วยเสียง แล้วก็ในเรื่องของตัวปรับขึ้นลง ปรับ เรื่องของตัววอลลุ่มนะคะ ปรับเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ปรับไฟหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากตั้งเป็นออโต้นะคะ สามารถปรับหมุนปุ่มมาตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับรุ่น XLS นะคะออเกียร์ออโต้4 ประตูนะคะ รุ่นนี้ก็ยังให้มาในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะคะ จะเป็นระบบ ABS EBD ESS นะคะ แล้วก็ระบบ ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำมาให้ด้วยนะคะสำหรับ รุ่นตัว XLS นะคะ แล้วก็ระบบ Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ให้มาในเรื่องของตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ให้มาทุกรุ่นเลยสำหรับตระกูล Next Gen นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะถุงแอร์แบ็กแตกนะคะ ระบบจะทำการโทรเรียกรถพยาบาลให้ จะเป็นระบบช่วยโทรฉุกเฉินนั่นเอง โทรเรียก1669 ให้เรานั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของสีให้เลือกนะคะ มีทั้งหมด 5 สีนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 5 สีให้เลือกนะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีขาว สีเทา แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบสีไหนก็สามารถโทรเข้ามา แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะทราบในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองนะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888